สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องชินตุกดุกดิกนะคะ ก็จะมาเฉลย แบบฝึกหัดบวกลบเศษส่วนนะคะ ก็โดยการจะแสดงวิธีทำให้ดูนะคะ อาจจะไม่ได้พูดไปทำไปนะคะ ก็ลองดูวิธีทำดูนะคะว่า เข้าใจไหม หรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามมาที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ โอเค ส่วนข้อหนึ่งข้อสอง เราทำกันไปแล้วนะ คราวนี้เราก็มาเริ่มที่ สาม กับสี่แล้วกันนะคะ โอเค เอาสีเขียวแล้วกัน โอเค อย่างข้อสามเนี่ย คอรนอหรือว่าส่วนที่ควรจะทำให้เท่ากันก็คือเลข สิบสี่ ดังนั้นเราก็ควรจะ ทำส่วนให้เป็น สิบสี่ โอเค โดยการคูณสอง คูณสอง คูณเจ็ด คูณเจ็ดนะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบหก บวก ยี่สิบเอ็ด ส่วนด้วย สิบสี่ ก็ ห้าสิบเจ็ด ส่วน สิบสี่ รู้สึกว่าข้อนี้จะเฉลยไปแล้วนะคะ ใน ตัวอย่างของ คลิปที่แล้วนะคะ ก็จะทำเป็นจำนวนคละหรือไม่เป็นก็ได้นะคะ แล้วแต่ แต่สิ่งที่ควรจะทำแน่นอนก็คือ ควรทำเป็น เศษส่วนอย่างต่ำ โอเค ต่อมาข้อสี่ ทำไปแล้วก็เฉลยเพิ่มขึ้นไปนะคะ ก็คือคอรนอของ แปด กับ เจ็ด ก็คือเลข ห้าสิบหก อันนี้ก็คูณเจ็ด คูณเจ็ด คูณแปด คูณแปด ก็จะเป็น สามสิบห้า ลบ แปด ส่วน ห้าสิบหก นะคะ ก็จะได้เป็น สามสิบห้า ลบ แปด เหลือ ยี่สิบเจ็ด ส่วน ห้าสิบหก ต่อไปข้อห้านะคะ หนึ่งเป็นจำนวนเต็มให้เติมส่วนนะคะ เป็นส่วนหนึ่ง ก็จะเป็น เอ่อ ทำให้เป็นส่วนเจ็ด โดยการคูณเจ็ดบนล่างนะคะ คูณเจ็ด ก็จะเป็น เจ็ด บวก สาม ส่วนเจ็ด ก็จะเป็น สิบ ส่วนเจ็ด ทำเป็นจำนวนครั้งนะคะ ก็เป็น ท่องไม่เจ็ดนะคะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นับไปอีก สาม นะคะ ถึงจะได้ สิบ ก็เลยเป็นเศษ สาม ส่วนเจ็ด ข้อนี้ขอแทรกนิดหนึ่งนะคะ ก็คือ อันนี้มันเป็นจำนวนเต็มที่บวกกับเศษส่วน เราสามารถจับมัดติดกันได้เลยนะคะ กลายเป็น หนึ่ง เศษ สาม ส่วนเจ็ด สังเกตว่าได้คำตอบเท่ากัน การบวกจะง่ายกว่าการลบ ถ้าบวกเนี่ยเราสามารถยัดติดกันได้เลย ก็เป็นจำนวนคละ แต่ถ้าลบเนี่ยเราต้องทำให้เป็นส่วนเท่ากันก่อน ถึงจะลบกันได้นะคะ โอเค ต่อไปข้อหกนะ ข้อหก ข้อหก ก็จะเป็น เจ็ดกับสอง แล้วก็ ถ้าใครไม่อยากใช้คอรนอก็ใช้คูณไขว้ก็ได้นะคะ ไม่ได้ผิดอะไรสำหรับการคูณไขว้ คูณไขว้นะคะ โอเค ถ้าเป็นคูณไขว้ปุ๊บ เราก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นสองคูณหนึ่งได้สองบวกเจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ดข้างล่างคูณอีกทีเจ็ด สอง สิบสี่ ก็จะเป็นยี่สิบสามส่วนสิบสี่ จำนวนค่าไว้เดี๋ยวค่อยทำกันแล้วกันนะคะสังเกตว่าวิธีคูณไขว้เนี่ยมันจะคิดได้เร็วกว่าในกรณีที่เลขเนี่ยมันเป็นเลขต่ำๆมันจะไม่ต้องตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแต่ถ้าในกรณีที่เลขเยอะๆอย่างเงี้ยอย่างเช่นข้อแปดนะคะ ถ้าเราเลือกวิธีคูณไขว้ลองดูข้อแปดคูณไขว้ ก็จะเป็นคูณขึ้นไป ก็จะเป็นสิบบวกสี่ส่วนแปด ก็จะเป็นสิบสี่ส่วนแปดสังเกตว่าส่วนมันเพิ่มขึ้น แล้วเลขเนี่ยเศษสิบสี่ส่วนแปดเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เศษส่วนแท้แล้วก็ยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำงั้นเราควรจะทำต่อ ก็เอาแม่สองตัดนะคะก็จะเป็น เจ็ด ส่วนสี่ทำเป็นจำนวนค้าก็เป็นหนึ่งเศษสามส่วนสี่จำนวนค้าเนี่ยอยากจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะเพราะเรายังไม่เน้นเรื่องนี้เราเน้นเรื่องเฮ้ยบวกลบเศษส่วนนี้ทำยังไง ส่วนต้องเท่ากันไหมเท่ากันหรือยังลบกันได้หรือยัง โอเคอันนี้ข้อแปดเราเลือกใช้วิธีคูณไขว้แต่คราวนี้เราลองใช้วิธีหนึ่งก็คือลองทำส่วนให้เท่ากัน เอาเป็นสีแดงแล้วกันนะคะ สำหรับสีแดงคือวิธีที่ทำส่วนให้เท่ากันสังเกตดูได้ว่าเลขมันจะเล็กกว่า ทำส่วนให้เท่ากันระหว่างสี่กับสองนะคะ สี่กับสองเท่ากันที่เลขสี่ งั้นจะมีแค่สองตัวเดียวเท่านั้น มีแค่สองตัวเดียวเท่านั้นที่คูณสองนะคะ บนล่างก็จะเป็น ห้าส่วนสี่บวกสองส่วนสี่ก็ได้เป็นเจ็ดส่วนสี่สังเกตว่าเราได้คำตอบที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเลยอันนี้ก็จะเห็นข้อดีข้อเสียของ การใช้คอรนอกับการคูณไขว้นะคูณไขว้ใช้ได้ทุกครั้งไม่ต้องคิดคอรนอแต่ปัญหาคือเฮ้ยมันจะไม่ได้เศษส่วนอย่างต่ำเลย แต่ใช่ว่าการหาคอรนอแล้วจะได้เศษส่วนอย่างต่ำ ทุกครั้งเสมอไปก็ไม่ใช่ ก็เลือกที่วิธีที่ถนัดแล้วกันนะคะ โอเคคราวนี้มาข้อเจ็ดต่อ ห้ากับเจ็ด ก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะคะว่าอยากจะใช้คอรนอหรืออยากจะคูณไขว้ถ้าขี้เกียจคอรนอก็คูณไขว้เอาก็ได้นะคะอันนี้ขอต่อที่คูณไขว้นะคะ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดบวกสี่ เก้าเอ้ยห้าคูณเก้านะคะสี่สิบห้าข้างล่างคูณกันอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นสามสิบห้าก็บวกมา ยี่สิบแปด บวกสี่สิบห้าได้ เจ็ดสิบสามส่วนสามสิบห้าคูณไขว้นะคะก็ขึ้นไปขึ้นไปข้างล่างคูณกันอีกครั้งหนึ่ง ข้อเก้า เจ็ดส่วนสี่บวกแปดส่วนห้าเราลองดูช่องสูตรคูณแม่เจ็ด กับแม่แปด ไอ้สี่เนี่ยเอ้ยขอโทษนะฮะแม่สี่กับแม่แปด สี่เราสามารถทำเป็นแปดได้เราก็อย่างนี้เราก็ควรจะเลือกทำส่วนเท่ากันดีกว่า ก็คูณสองคูณสอง ก็เป็นสิบสี่ส่วนแปดบวก ห้าส่วนแปดก็เป็นสิบเก้าส่วนแปด ต่อมาข้อสิบ ข้อสิบสังเกตว่ามันจะคล้ายๆกับข้อห้านะคะ ข้อสิบคล้ายๆกับข้อห้า แต่ข้อสิบเนี่ย มันต่างกับข้อห้าตรงที่ ข้อสิบเนี่ยเป็นการลบ แต่ข้อห้าเนี่ยมันเป็นการบวก ดังนั้น ลบเนี่ยเราไม่สามารถจับยึดติดกันได้เลย กลายเป็นเจ็ดส่วนสี่ไม่ได้ เราต้องลบกันก่อน เวลาจะลบคือส่วนต้องเท่ากัน งั้นเราเติมส่วนให้มัน จำนวนเต็มเติมส่วนได้เลยนะคะ คือส่วนหนึ่ง ทำหนึ่งให้เป็นสี่โดยการคูณสี่บนล่าง ก็จะเป็นเจ็ดสี่ยี่สิบแปดส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนสี่เหลือ ยี่สิบเจ็ดส่วนสี่เสร็จแล้วนะคะ โอเค ขอซ้ำที่ข้อสิบสองเลยนะคะ เป็นกรณีเดียวกันก็คือจำนวนเต็มลบด้วยเศษส่วนนะคะ ก็เติมส่วนให้มันไป ทำส่วนให้เท่ากันโดยการ คูณเจ็ด เพราะส่วนอีกตัวเป็นเจ็ดบนล่าง ชึบ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดส่วนเจ็ด ลบ สามส่วนเจ็ด ยี่สิบเอ็ดลบสามได้สิบแปดส่วนเจ็ดเสร็จแล้วนะคะ มา คราวนี้ ขอข้อสิบห้านะคะ ขอเป็นธีมเดียวกันไปก่อน ก็คือสไตล์เดียวกันก็คือจำนวนเต็มลบเศษส่วน สี่เป็นจำนวนเต็มส่วนหนึ่ง ทำส่วนให้เท่ากันคูณเจ็ดนะคะ เพราะอีกตัวคือส่วนเจ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ส่วนเจ็ด ลบสิบสามส่วนเจ็ด โอเค ลบกันได้สิบห้าส่วนเจ็ด มา คราวนี้เราย้อนกลับไป ทำข้อ สิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ส่วนสองกับส่วนสาม ขอคูณไขว้เลยแล้วกัน ชื่อคูณไขว้นะคะ ข้างล่างคูณกันอีกครั้งหนึ่ง สาม สาม เก้า นะคะ บวกสี่ สอง แปด ข้างล่างคูณกันสองคูณสามได้หก เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดส่วนหก โอเค ต่อมาสิบสาม ส่วนสามกับส่วนเจ็ดนะคะ คูณไขว้เลย คูณไขว้เลย ชึบ สอง เจ็ด สิบสี่ บวกสามสิบ ข้างล่างคูณกันอีกครั้งนะคะ อย่าลืมนะคะ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ก็เป็นสี่สิบสี่ส่วนยี่สิบเอ็ด มาข้อสิบสี่นะคะ ใช้คูณไขว้เหมือนเดิม ง่ายสุดแล้ว เลขน้อยๆอย่างนี้ คูณไขว้ไปเลยค่ะ ก็เป็นสองคูณหนึ่งได้สอง บวกสามคูณหนึ่งได้สาม ส่วนสามคูณสองได้หก ก็เป็นเศษห้าส่วนหก ข้อสิบหก โอเค ขอเขียนเลยนะคะ ไม่ขออธิบายนะ ก็เป็น ส่วนข้อสิบเจ็ด สองกับหกเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่าสองคูณสามได้หก งั้นเราเลือกวิธีทำส่วนเท่ากันดีกว่า ก็คูณสาม สาม สาม เก้า ส่วนหก บวกสิบเอ็ด ส่วนหก เป็นสิบเจ็ด ส่วนหก นะคะ ส่วนข้อสิบแปดเนี่ย เจ็ดกับสองเนี่ย สองคูณอะไรได้เจ็ด มันก็คูณไม่ลงตัวในสูตรคูณนะคะ เราก็เลือก คูณไขว้แล้วกัน คูณไขว้นะคะ ก็คูณไขว้ขึ้นไป ชึบ สี่คูณสองเป็นแปด บวกเจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ด ข้างล่างคูณอีกครั้งหนึ่ง สองคูณเจ็ดเป็นสิบสี่ ก็เป็น ยี่สิบเก้า ส่วน สิบสี่ ข้อ สิบเก้า ก็เช่นกันนะคะ คูณไขว้เหมือนเดิม คูณไขว้ขึ้นไป คูณไขว้ขึ้นไป ห้า สี่ ยี่สิบ บวก เจ็ด คูณ หนึ่ง ได้ เจ็ด ส่วน ยี่สิบแปด เป็น ยี่สิบเจ็ด ส่วน ยี่สิบแปด ข้อ ยี่สิบ นะคะ ส่วน สอง กับส่วน เจ็ด ท่องสูตรคูณไม่เจออีกแล้วก็ โอเค คูณไขว้ขึ้นไป ชึบ คูณไขว้ขึ้นไป ข้างล่างคูณอีกครั้งหนึ่ง เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด บวก สอง คูณ สิบสาม เป็น ยี่สิบหก ส่วน สิบสี่ นะคะ บวกกันได้เป็น สี่สิบเจ็ด ส่วน สิบสี่ โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้ว ส่วนไฟล์ หรือว่าลิงก์นะคะ ที่จะโหลดมาปริ้นให้ทำนะคะ ก็ ติดไว้อยู่ใน ใต้คลิปแล้วนะคะ ยังไงก็ลองไปโหลดมาทำดูนะคะ ยังไงฝากช่อง ชินตุกดุกดิกหรือ CTDD ไว้ด้วยนะคะ สำหรับการเรียนเลขขั้นพื้นฐาน หรือว่าใครอยากรู้เรื่องเลขให้อธิบายอะไรก็ ลองส่งมาหรือว่าลองคอมเมนต์มาก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ